ครับ สวัสดีครับ นะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ ระบบไฟที่เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นระบบไฟก่อนเปิดเครื่อง นะครับ มันระบบไฟนี้ มันก็จะคล้ายๆกับ iPhone ตั้งแต่ iPhone เจ็ด ขึ้นไป นะครับ ของเครื่อง Android นะครับ เครื่องรุ่นใหม่ๆที่มีราคาแพงๆขึ้นมาสักนิดนึง หรือว่า เครื่องตระกูลจีนของพวก Oppo Vivo Huawei หรือว่าจะเป็นของ Samsung นะครับ ถ้ารุ่นรุ่นใหม่ๆนะณปัจจุบันเนี่ยนะครับ ที่จอมันดีขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีระบบไฟตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับ มีระบบไฟตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมา ทำความรู้จักนะครับ อ่าผมจะเกริ่นจะกล่าวถึงไอ้ระบบไฟ ครั้งก่อนๆให้ฟังนะครับ ก็คือตัวนี้เป็น แบตเตอรี่ใช่ไหมครับ เป็นแบตเตอรี่อ่าตัวนี้เป็น ไอ ซี Charge นะครับ ตัวนี้เป็น ไอ ซี Power นะครับ หรือว่า พี เอ็ม ไอ ซี นะครับ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู ซี พี ยู นะครับ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู อ่ะ เพิ่มแนนขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็น อี เอ็ม เอ็ม ซี นะครับ ระบบไฟ มันจะเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งคือ ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะกล่าวถึงเรื่อง ไฟตัวก่อนให้ฟังนะครับ ระบบไฟ VBAT นะครับ VBAT ก็จะวิ่งปึ๊กเข้ามาตรงหา ไอ ซี Charge ใช่ไหมครับ พอเราเสียบ connector แบตเตอรี่เข้ามาเนี่ย ก็จะมี สี่จุดสาม โวลต์ หรือว่า สามจุดเจ็ด โวลต์เนี่ยนะครับ วิ่งเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนของไฟแบตเตอรี่นะครับ พอ ไอ ซี Charge ผลิตไฟตัวหนึ่งออกมาแล้วปุ๊บ ก็จะเป็นไฟ main นะครับ อ่า เป็นไฟ main ก็คือ V P H P W R หรือว่า V แบตนะครับ พวกเนี้ยนะครับ ผลิตออกมาก็เป็นไฟ main มาจ่ายให้ ไอ ซี Power นะครับ ไอ ซี Power ก็จะจ่ายพวก ไฟ Buck ไฟ แอล ดี โอ ใช่ไหมครับ อ่าออกมาเลี้ยงพวก ซี พี ยู เลี้ยงพวกเม็ด อี เอ็ม ซี พวกนี้นะครับ อันนี้คือระบบ ในส่วนส่วนนี้ เป็นระบบเก่านะครับ เป็นระบบเก่าอ่าเป็นระบบเก่า ทีนี้มันจะมีส่วนของไฟตัวนี้ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ นั้นคือไฟตัวนี้เขาจะเรียกว่าไฟ boost buck นะครับ เป็นไฟ boost buck นะครับ เพื่อที่จะ boost กระแส มาเลี้ยง ตัว ซี พี ยู นะครับ เพิ่มขึ้น นะครับ ช่วย ไอ ซี Power ตัวนี้นะครับ ช่วย ไอ ซี Power ตัวนี้เพื่อที่จะผลิต กระแสเนี่ย กระแสให้มันสูงขึ้น เพื่อที่จะมาเลี้ยง ซี พี ยู เพราะ ซี พี ยู มันรุ่นใหม่ๆ มันจะ ซี พี ยู มันจะแรงขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช่ไหมครับ ไฟตัวนี้นะครับ ไฟชุดนี้เนี่ยจะออกมาจาก ไอ ซี Charge ไอ ซี Charge ตัวนี้จะผลิต จะส่งจะส่งไฟออกมาให้ ไอ ซี Boost ตัวนี้ Boost Buck เนี่ยนะครับ อ่าผมจะเขียนตัวย่อว่า บี บี นะครับ Boost Buck นะครับ อ่า Boost วงจร Boost Buck นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะผลิตไฟก็เหมือนกับตั้งแต่ iPhone เจ็ด ขึ้นไปเนี่ยจะมีไฟชุดนี้นะครับเนี่ยตั้งแต่ iPhone เจ็ด ขึ้นไปจะมีไฟชุด ส่วน Android เนี่ยมันก็จะมีในรุ่นใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยมันจะมีส่วนไฟตรงชุดนี้นะครับ ส่วนไฟชุดนี้ที่เพิ่มขึ้นมา อ่านะครับ เนี่ยมันจะตัวนี้มันจะผลิตไฟ boost buck ตัวนี้มันจะช่วย ช่วยเสริมกำลัง ไอ ซี Power ชุดนี้นะครับ เพื่อที่จะจ่ายไฟผลิตออกมาเลี้ยง ซี พี ยู เลี้ยง อี เอ็ม ซี เลี้ยง ชุดกล้องชุดอะไรแล้วแต่ว่า แล้วแต่ว่าชุด buck boost เนี่ยมันจะในวงจรนั้นโทรศัพท์รุ่นนั้นเนี่ยมันจะต้องการให้ไปเลี้ยงเลี้ยงในส่วนไหนได้บ้างนะครับ เพื่อที่จะแบ่งเบาภาระของ ไอ ซี Power ชุดนี้ นะครับ อ่าชุดนี้ออกมานะครับ ฉะนั้นนะครับ ฉะนั้นไฟ ไฟชุดนี้นะครับเนี่ยไฟชุดเนี้ยนี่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 ที่ผมวงอยู่เนี่ยนะครับ ไฟชุดนี้นะครับ ถ้ามีอาการกินกระแสก่อน on เนี่ย ถ้ามีอาการ กิน ก่อน on เครื่องเนี่ยนะครับ มันจะมีไฟตัวหนึ่งที่ช็อตเกิดขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาก็คือไฟตัว boost เนี่ย ไฟ boost buck เนี่ยนะครับ ก็คือไฟตัวนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยตั้งแต่ เนี่ยที่ผมวงไว้เนี่ยก็คือแบตเตอรี่ ไอ ซี Charge แล้วก็ boost buck อ่าแล้วก็มาครึ่งหนึ่งของ ไอ ซี Power เนี่ยนะครับพวกนี้จะเป็นไฟก่อน on นะครับเพิ่มขึ้นมาแต่ก่อนมีมีผมกล่าวถึงแต่ก่อนมีแค่สองตัวนี้ใช่ไหมครับอ่ามีไฟ V bat กับ วี พี V main V bat กับ V main ถ้ากินกระแสก่อน on V bat กับ V main ช็อตนะ นะครับแต่ณแต่ตอนนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นมาก็คือมี V boost ขึ้นมานะครับไฟไฟชุดนี้นะครับก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น V boost เนี่ย นะครับไฟ V boost ชุดนี้จะเพิ่มขึ้นมาก็คือไฟกลุ่ม กลุ่ม ชุดนี้นะครับ ไฟกลุ่มชุดนี้นะจะเป็น ไฟ ไฟก่อน on นะครับก็คือไฟก่อนเปิดเครื่องอ่า ก็คือไฟก่อนเปิดเครื่องนะครับ นะครับไฟก่อนเปิดเครื่องนะครับไฟก่อนเปิดเครื่อง ชุดนี้เนี่ย นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ถ้ามีการจ่ายจ่ายจากสาย power จ่ายจากสาย power supply เข้าไปปุ๊บเนี่ยมีการกินกระแสก่อน on เลยเนี่ย นะครับในเครื่องรุ่นใหม่ๆที่มีไฟ boost ไฟ buck เออมีไฟ boost นะครับมีไฟ V แบตเตอรี่แล้วก็มี วี พี เอช แล้วก็มีไฟ boost เนี่ยนะครับชุดสามไฟเนี่ยจะช็อตก่อน on ก็จะเรียกว่า ช็อตก่อน on เลยนะครับนี่คือโครงสร้างไฟใหม่ที่เปิดเพิ่มขึ้นมาเหมือนเหมือนไอเหมือน iPhone ตั้งแต่ iPhone เจ็ด ขึ้นไปเนี่ยครับจะมีชุดไฟ boost เนี่ยเพิ่มขึ้นมาสมัยก่อน iPhone ก็จะมีไฟชุดนี้เนี่ยมีไฟ V แบตเตอรี่แล้วก็มีไฟ main เพื่อที่จะมาจ่ายให้ไฟ ไอ ซี Power เพื่อที่จะไป ไอ ซี Power จะจ่ายชุดนี้ออกมานะครับไฟ buck ไฟ แอล ดี โอ นะครับณณปัจจุบันนี้เครื่อง Android นะครับที่รุ่นใหม่ๆราคาดีๆราคา ดีๆหน่อยจอดีๆหน่อยนะครับก็จะมีไฟพวกนี้นะครับจะเป็นพวก Oppo Vivo Huawei นะครับพวกใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยครับจะมีชุดนี้ขึ้นมา ไฟ boost ตัวนี้ อ่านะครับเนี่ย จำไว้นะครับก็เวลาที่มันช็อตก่อน on เนี่ยไฟชุดนี้เนี่ย ต้องมีนะครับ อ่าเดี๋ยว ในวงจรผมจะให้ดูนะครับในวงจรเดี๋ยวจะให้ดูในวงจรว่ามันมีไฟ boost เพิ่มขึ้นมาอย่างไร นะครับอ่าในในวงจรนะครับตัวนี้เป็นในวงจรแต่ว่า ผมไม่มีบอร์ดนะครับไม่มีบอร์ด ไม่มีบอร์ดสดที่จะให้ดูผมเลยดูให้ดูในวงจร นะครับ ก็คือจากนี่แบตเตอรี่ใช่ไหมครับอ่า V แบตเตอรี่ตรงนี้เป็น V แบตนะครับเนี่ยชุดนี้เป็น V แบตเตอรี่อ่า V แบตเตอรี่ปุ๊บ V แบตเตอรี่ จ่ายไฟมาที่ ไอ ซี ชาร์จใช่ไหมครับ ไอ ซี ชาร์จ ไอ ซี ชาร์จก็จะผลิตไฟ main นะครับเนี่ยไฟไฟ main ออกมาอ่า ไอ ซี ชาร์จผลิตไฟชุดไฟ main ออกมาแล้วมัน ผลิตชุดไฟ main ออกมาชุดนี้นะครับอ่าผลิตชุดไฟ main ออกมาชุดนี้ ปึ๊บมาจ่ายให้ ไอ ซี Power นะครับ แล้ว ไฟ boost นะครับไฟ boost เนี่ยมันก็รับ รับ รับจากไฟ main เนี่ยนะครับรับจากไฟ main อ่าไฟ boost นะครับไฟ boost มันก็จะรับจากไฟ main ตัวนี้นะครับเนี่ย เหมือนกันมาที่ L ตัวนี้แล้วก็มาเข้าที่ อ่ามาเข้าที่ ไอ ซี ชุดมาเข้าที่ ไอ ซี ตัวนี้นะครับเนี่ย ไอ ซี ตัวนี้เป็น ไอ ซี boost นะครับ ไอ ซี ตัวนี้เป็น ไอ ซี boost แต่ว่าใน ในบอร์ดจริงๆเนี่ยตัวนี้มันยังไม่มีนะครับรุ่นนี้ยังไม่มีแต่ว่าอันนี้ผมเอาวงจรที่เป็นวิวบอร์ดมาให้ดูว่ามันมี วงจร boost ขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ่านะครับแล้วไฟมันจะมาออกตรงไหนนะครับก็คือมาออกที่ ไฟมาเข้านี้มาออกนี้นะครับ เพื่อที่จะไปเลี้ยงชุด วงจร อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง